เออผู้ข้างๆก็คือกันอยู่ได้เอีย
ไม่ดีแล้วไม่ทำค่ะ MC ตัวยง
บึงสีไม่นี่เด้ง
กันด้วยรักไหมนะ
มาจิบข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่เบาแม่ แม่ แม่เบาๆแม่ตะโรใน
เออผู้ข้างๆก็คือกันอยู่ได้เอียงเอียงไหมด้วยค่ะ เหมือน
เอาอะไรมาเหมือน
จริง บางคนก็ว่าเป็นแฝดยังไงไขข้อสงสัยสิเป็นแฝดคนละฝาเหรอ
เออ
แอบ
โบแมนเฟดค่ะ
หรือว่าเป็นพี่น้องหัวปีท้ายปีว่าอันนี้เป็นพี่หรือว่ายังไง หรืออันนี้เป็นน้อง
บุรี
บูลลี่เหรอ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ทำคลิปก้อยหอยค่ะ
วันนี้ท
อันนี้ อันนี้งมบ่หรือว่าอะไร
อันนี้ไปงมมาจากร้านเออจูรีค่ะ ไปงมมาถุงละซาวบาทนี่เห็นบอก
คืออยู่บ้านเฮาคือแบบซาวบะคืออิ่มก็
ค่ะ
เมืองนี้ได้หลายหลาย
ำออนซ่อน
ไปงมมาค่ะ งมอยู่ร้านค่ะ เอ้ยอยากกินก้อยหอยเด้สั้น
หิว
เอ้ยมาจากเมืองนอกเพิ่นอยาก
หิวข้าวจ้ะ
ข่อยสามสิบสองปีเด้อ เจ้าเท่าไหร่
สามสิบสาม
สามห้าสามหก
หัวปีท้ายปี
อีกสองปีสามเจ็ด
โอ
แล้วสาม้สิบห้า
ปออย่างสามเจ็ดละอูแอนมกราในสามเจ็ดละ
บีบว่าตัวเองแก่ล่ะ บีบแบบอยากให้ตัวเองแก่กับแบบ
ไม่ได้บีบความจริง ปีนี้จะรู้กับสามหกไหม
เออเออใช่
อืม
สามหกย่างสามเจ็ดนะคะยัง
เราไปทำเมนูคอยหอยกันนะคะทุกคน
อันนี้คุณแม่มาให้ด้วยรักและห่วงใยอยากให้ลูกได้กิน
ใช่ อันนี้ FC นะคะ
นี่ FC เอ่อหวึงสีค่ะ มาเฟืองด้วยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ FC หวึงสี FC ตัวยงค่ะ
และแม่ขี้นาค
แม่กินนะ
ว่าไงคะ
แม่กินนะ
ตับ so money when you see the money ทางนี้ตับ so money when you see the
ลิ ซ่า
ป้าไปเก็บกระถินปะ
money เอ้ย trending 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 sunny bright right
ชิมก่อนนะ
จิ้มดูหาต้องไปลวกอีกเทื่อหนึ่งไงบอก
ลวก
ลวกเพราะว่าเขาก็บ่ได้ลวกว่าสิให้สุกเขาให้ลวกแบบ
ให้สุกเนาะ แต่มันก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
เอาบอชิมได้ไหมลวกปะลวกเนาะ
ให้มันฮ้อน
มันจะเป็นแบบกึ่งสุกกึ่งดิบชิมมาเฟือง
แต่มันญี่ปุ่นอะ
ของ FC ก่อนเด้อเพิ่นมาส่งมาให้กินคุ้มเมอเลยจ้ะเมื่อเช้านี้เพิ่นมาให้ฮอนเฮือนเลย
ถ่ายไปไอ้มันโอเค
เมื่อเช้านี้เพิ่นเอามาให้ฮอนเฮือนเลย
บึงสีเนาะ
เบิ่งสิ FC ตัวยง
บึงสีไม่นี่เด้ง อ
อื
ื
ม
ม
มาเฟืองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อยู่กับช่อง
คุณพูดชัดๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง
ช่องอะไรคะ
Annava Channel
กับช่อง KPP Channel ค่ะ
เกาะค่ะ
เกาะกระแสเปิ่นจ้ะ
โอ้ยเอวามาทำอะไรคะวันนี้ มา
อุ๊ยเห็นเห็นปลาร้าแวบๆยังไงตกลงคือเป็นสูตรนี่บอกคือแบบหลังจากที่เราเทสทั้งต้มทั้งตำทั้งอย่างก็คือ
ก้อย ก้อยหอย
ลงตัวที่สุดแล้ว
คือเป๊ะที่สุดอันนี้เป็น
ตัวเทส
ตัวเทสนะคะ ตอนนี้กำลังสั่งผลิตหนึ่งอาทิตย์
ก็คือซิมจนไตเป็นโรคไตไปช่วงหนึ่งที่หายไปบ่ได้อัพคลิปคือ
ทอดแน่นอน
ไปฟอกไตเนาะเพราะว่า
อะไรได้ค่ะบอกไม่มีเค็มจ้า
ไม่ไงช่วงที่เรา
ไป
test เมื่อกี้ที่บริษัทส่งมาประมาณกี่สูตรไม่รู้แล้วเผื่อจะลงตัวไง
เทสหมด ใช่ ส่งมาเป็นสิบ
ไม่ใช่ค่ะ หายไปเมื่อกี้คือแห้งหวายค่ะ
เพื่อส่งมาให้ test สามสี่
อ่า
สูตรนะคะ
เออ
แล้วก็คิดว่าสูตรตัวนี้เป๊ะที่สุด
ลงตัว เพราะว่า
ก็เลยสั่งผลิตเลยล็อตแรกเราผลิตไม่เยอะนะคะ แค่หกร้อยขวด
หกร้อยขวด
ใช่ค่ะ
ราคายังไง
ราคาสามสิบห้าบาท
กระซิบ สามสิบห้าบาท
สาม สามขวดร้อยราคาปกปกติทั่วไปสามร้อยห้าสิบมลค่ะ
ปริมาณ ประมาณ
ราคาจะเหมือน อันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขวดประมาณแบบนี้เลย
อ๋อ
โดยมาตรฐานทั่วไปแล้วราคาก็เหมือนกันค่ะสามสิบห้าบาท แล้วก็สามร้อยห้าสิบมลนะคะ ทุกคนจ้ะเออ
ไปค่ะ
ถ้าได้เฮ็ดอย่างก็คือแบบต้องต้องแบบคัดสรรแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ดีเราไม่ไม่ ไม่ดีเราไม่ทำค่ะ
อันนี้ก็คือแบบรับประกันความนัวไผ่บอแซบ
ใช่ค่ะ อายแซ่
เราก็จะ
ทำการลวกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ลวกแบบว่าคนก็สุกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า
ฆ่าเชื้อนิดนึง
เพื่อความมั่นใจค่ะ อีกรอบหนึ่ง
แบบอวบๆขาวๆต้มเสร็จแล้ว
เนาะ
แล้วก็ไปกรองน้ำออก
อันดับแรก เราก็จะต้องใส่
เด็กกินมาแม่
ลูกถ้าไม่กินได้ค่ะ แต่ว่า
เด็กหิวเหรอ เด็กหิวหอยเหรอ อันนี้มันจะเผ็ดนะ
อันนี้ไม่เผ็ดไม่ใส่พริก อะ ชิม กินได้
กิน
ฮะ
หนูอยากกิน
โอเคปั๊บอะอันดับแรกค่ะ เราลวกเสร็จแล้ว ใส่พริกค่ะ พริกป่นใส่ลงไป ต่อด้วยข้าวคั่วหอมห่วยๆ ใส่หลายๆสิหอมๆ ต่อมาก็ อะไรคะ
จบ
จับตกนั่งดีๆค่ะผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแสบหน่อย ใส่หลายแสบหลาย หลังจากนั้น นี่ค่ะปลาร้าตัว test ของ KPP เฮา test เฮาชิมแล้วเพิ่นเอามาให้ชิมอย่างละขวดสองขวด นี่บอกต้องใส่อีกนิดนึง แล้วก็คนเหลือมะนาวนะคะ
ใช่ แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ
แบบแซ่บ
เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวๆเลยค่ะ <laughs> มะนาวแซ่บไหมคะ
ๆทาวิปปิกใครนะ
นี่ จิกแม่แอน เราจะใส่พริกสดด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับก้อยหอยของเรา ใส่นิดหน่อยค่ะ ใครนะพ่อใต้ฝุ่นนะ ไม่ได้
ทำไมไม่พาไต้ฝุ่นมาเล่นมานะ
ใต้ฝุ่นล่ะนะ ใต้ฝุ่นแค่แมงอยู่ไหน
ต่อไป
เราใส่พริกสดแล้วนี่ค่ะขั้นตอนโอ้ชิมก่อน test test ชิมนะคะ ใช้มือค่ะ
ชิมสิ
อืม
ยายมามาชิมสิ
ว่าทำไมมันน่าอร่อยมากเลย
จะแอมเลย
ของ ของมักกินเลยเดี๋ยวนี้แกงหน่อไม้เฮ้ยเห็นหน่อไม้กินอยู่สุขาน
สิเหยาแกงทำไมได้อัน
มันแกงแสบเลยไอ้
เออ
อืมจะเหมาะลูกพี่
มานานนิดนึง
มะนาวนิดนึงเนาะ
ไปแล้ว
แต่แต่ความนัวล่ะ
ได้
อืมเป๊ะมากเลยปลาแค่นิดเดียวเอง
ชนิดเดียวทุกคนแล้วแบบแห้งแบบขวดใหญ่ๆอ่ะ
เนาะ
ใช้ได้เป็นเดือนเป็นปี
pre-order เลย
จองมาเลยค่ะ ที่
ป้าป้าเปิ้ลจองแล้วสิบสองขวดหนึ่งโหลค่ะขอบคุณนะคะ
เอ อเย่ขอบคุณทุกคนที่ support เนาะบ่ว่าสิ
เปิ้ล
ใช่
เฮ็ดหยัง
เพราะว่าป้าเปิ้ลเปิ้ลยังไม่ได้ test เลยมันบอกว่าเดี๋ยวป้าสั่งเอาไปทำบุญ สั่งทำบุญตั้งสิบสองขวดอะป้าแบบ
ตอนนี้อันสินค้าในแบรนด์ KP มีประมาณร้อยรายการนะคะ
ป้าขายจานละสิบยังได้ที่หนึ่งห่อ
ก็ขอบคุณ กำไรก็หนึ่งบาทสองบาทคำขำคำแก้เหงา
เหงา
เสร็จแล้วนะ
อุ้ยน่ากินมาก
อื ม
เอาเป็นตะแคบไม่ดีจริงจัง
อืมสีสันแบบ โอ้โห
แบ่งให้ตายาย
เนาะกินเที่ยง
คือว่าเพิ่งเที่ยงสิบ่ายสามละ
อือหือยังไง อีกหนึ่งสิหนึ่งแมตช์
อย่าซิมเถอะกินแล้ว
อือหือ
อืม
ความนัว
ผักปลอดสารพิษมาแล้วเนาะอร่อยอร่อย
เห็ดถ้วยใส่จานแล้ว
อืม
อร่อยแม่ ไปทำดูนะคะ สูตรแม่น้องเอวาอร่อยจริง
อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษ
ใส่
ตำแจ่วส้มเลยแกบ้านอาแอน
บ้านนี้ก็ตามได้แก
หอย หอยในตู้เย็นนะ ไป
ตามอยู่นี่ได้ไหม
ได้ อืมอร่อยมากข้าวเหนียวเค็มๆให้เขาขี้น้องน้ำลายเขาไหลค่ะ
บวกคืออะไร
แมงหน้า แมงหน้า
ไม่คิดนะไอ้ว่าหัวเราะ
อืม
ก็โมโหอยากมากินอีกแล้ว
แซ่บแซ่บ
ทำเนาะ
เลย
ปลาร้าได้ไหม
ได้
ยาย
หนูอยาก
เดี๋ยวนะ
อืม
พื้นที่เยอะ
ตอนนี้อาหารของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินกันตรงนี้ค่ะเคบีเบียร์เคบีเบียร์
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ เรามาต่อคิว <laughs> มานี่ค่ะเด็กพี่
ค่ะ ไป ไม่รออันนี้เหรอ กินเลยเหรอ
ไม่ค่ะ เรากินให้ทุกคนดูแป๊บๆไง
ค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอ้ยรองเท้านี่ก็ มาค่ะ เราก็ถึงเวลากินแล้วนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่ฮ้อนค่ะเอาสอดมาเห็นยังก็ใส่มือ
เอายังสิมาหอดมันบ่ายสามแล้ว มีตัวซีเวน
ผักแอมมีอะไรคะผักแอม
ผักแอมมี ผักกระถินค่ะ อ
อืมื
มแซ่บอะ
ไผ่บ่แซ่บ
เพิ่นหิวข้าวค่ะ
เจ้าก็แซ่บอะ
แซ่บก็จะแซ่บ
อันนี้คือแสงสปอตไลท์เลยมันเฮ็ดให้หน้าไบรท์
นะ
ฮะ
เออสีเหลืองๆนี่
มันเป็นไอ้
บ่แม่นน้ำไรย้อนครีมว่ะ
ดีขาด
สูตรขายของ
ครีมเหรอ
เนาะก็ไม่มีสิวไม่มีฝ้าเลย ต้องมีเคล็ดลับดีๆแล้วแหละ
ดูดูขึ้นห้า
แอมแอมสุดละอะไรกระซินเอาไปรัวเรียวที่วัดทอ
อืม โอเค
เดี๋ยวเสียลองเว่าลาวหรือสิเว้าภาษาท้องถิ่นเนาะ
โอเค
ก้อยกอเซรี่
ก้อยหอยเชอรี่ค่ะ
เออ
ยาวเจาะเอาวะเหนียวฮะแล้วลองสมอหน่อย
เออ
กินใส่ข้าวเหนียวค่ะไม่อะไรวะ
แม่
อืมมือ
โห
โอ้ค่ะ
ผมไม่ย่างกับเมีย
ฝนลินนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ พี่บ้านะคะพี่บ้ากินตากฝนบอกเป็นอย่างเข้ามากมักแบบนี้ บรรยากาศบ้านๆค่ะ
แอมเตย
แอมขนาดเลยนะ
แอม
อืม
หีไม่เจียกำกึเลยเลยหีเจียโมกเห
อืม
เดี๋ยวยังแปลค่ะเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกกินได้คำน้อยๆค่ะเพิ่นกินคำใหญ่ๆมักกินหลายๆ กินโปม
คำโป้มจังเลยง่าย
นี่ค่ะ คุณแม่นะคะ คุณแม่
เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ อันเด้อ
จะตัวล่ะจะด้วยฮะเอามาจะด้วยรากไหมนะ
แม่หนูเหม็นนะแม่ แม่หมักอะไร หนูก็ว่าอยู่
อ้าวเหรอ หนูคิดว่าแกะตัวดาก
หนูว่า
หนูคิดว่าหนูเหยียบแกะตัวดากมา
ดูดูค่ะดูเยอะขี้ไก่โป
บักดีกันแล้ว มันสิ
โอ๊ย
แทงกูเหยียบขี้ไก่ดากมาขี้ไก่นวดมาหาไปบ่แม่นจ้ะ
เกลียดไปซื้อ อันพริกเผาเนี่ย
น้ำชีวภาพของคุณแม่
เงินได้แหละ เอากระปุกใหญ่เด้อ
ให้เอาอย่างมาละนี่
ส่วนเพิ่นงามด้วยจ้ะ
แล้วหอย หอยน้ำ
ส่วนคุณแม่สวยเพราะมีปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ
อืม
อื
อืม
ม
คนก็ทางลงทางลงเลยนะวันนี้
อืม
ฮะ
บีบี
นั่นแหละ
ปักพริกค่ะ ฟรี
เนี่ยนะสี่สิบบาท
เนาะว่าแบ่งให้พวกเมะนำเลย
อืม ไปแล้วมันจบไปไหมเยอะ
นี่ค่ะแม่มาชิมสิ
เดี๋ยว
มาชิม กินกินข้าวนึกว่ากินข้าวก็แกะตัวดัก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ที่แท้ ที่แท้คือ
ชิมจักชิมจะคำ
เกดนี่เลยผัก
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยคุณแม่ชิมเฉยๆมานั่งข้างนี้
ไม่ค่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อยู่ตรงไหนก็
สวยคน
อร่อย
สวย
สวย
มาค่ะ
มากินข้าวกันค่ะ
มากินข้าวกันค่ะ
ขยับไปค่ะ กินข้าวกันนะคะ แรกๆนึกว่ากินข้าวกับกินกี่ไก่นวล
ตึงตึงมาห้อยไป ติ่งแกะช่วยจะเลย
คุณแม่ลดปุ๋ยชีวภาพ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวตักน้ำกินก่อนเด้อค่ะ
ตก
แซ่บอยู่บ่แม่ปลาแดกไอ้อายเดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่ปะ
อืม เป็นปลาแดก
มาแล้วบะ
ชิมชิม test test ติได้
เอเอามานี่
ส่งมาเช็ด
นัวหรือยัง
เอนั่นมาแกะก่อนแกะ
อืมลืมเอาปลาร้าบอง มาเช็ด สั่งปลาแดกบองอีกนะ
อืม
ผลิตปลาร้าบอง อันนี้แบบทดลองนะคะ สั่งมาสี่ชนิดเพื่อที่จะทดลอง เพื่อที่จะมาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ
มีอย่างนั้น
มีแมงดา มีปลาร้าสับ อันนี้เป็นปลาแดกบอง ชิมเลยคุณยาย จะบองสิมึงรู้สึกว่าแซ่บกะเฮากะสั่งบริษัทไม้เนาะได้อยู่นะเนาะแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ค่ะ
กินอะไรคะเอวา
กินแต่ไข่
กินแต่ไข่
กินแต่ไข่กับข้าว
อืม
เหรออย่างเอวาก็ไปเอาร่มอะ
เอวาฝนตก
มากาง
เอวาไปกินตรงข้างในไป
นอกกระทินอยู่ใส่นี่คืออยู่ศูนย์เอาเอฟฮะ
ก็หาหรือไปก็หาหรือไปแค่อุ้ม ให้ชิม เหมาะกับการเอาไปโขกไปดง
กระปุกเท่าใดนี่
เออใช่หรอ
นี่กระปุกใหญ่หนึ่งร้อยแต่เราจะทำกระปุกเล็กกว่านี้แบบอัน
เอวา
จะบ้อง
เอวาก็มากินข้าวตากฝนแล้วลูก แอมแหละ
ไม่ไม่ไม่นั่งนี่
ให้ชิม
ฮะ
ถ้าบอกแซ่บเราก็สั่งบริษัทอื่น
แม่นั่งกับหนู หนูจะเอาน้ำไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหม ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่เป็นไข่ขาวหรือไข่เหลืองคะ
แต่ก็แซ่บเนาะ
อืมใส่กระเป๋าแมสนี่ใส่กระเป๋านี่
แต่ก็ข้าวเหนียว
แมงดาดิ
เราก็มี ชิมไหม
ชิมอันนี้ก่อนค่ะ ครั้งหน้าเราก็ชิมแมงดามาละลำลาพี่น้องละอย่างเมียละเท้าเฮาก็
ทำงาน
เฮาเฮาเฮาสิขอลำลาพี่น้องก่อนเนาะเพราะว่า
หีเป่าไว้เดินอย่างเมียเฮียตวงเบระ
เพราะว่าฝนตก แล้วก็สิกินต่อค่ะแหละค่ะ อันมื้อนี้มากินก้อยหอยให้พี่น้องเบิ่ง
แล้วก็มาชิม
ปลาร้าบอง
แล้วก็ฝากปลา
เคพีพี ปลาร้าด้วยนะคะกำลังมาค่ะ
แดก เหมาะแก่ตำบักหุ่ง
เหมาะกับทุกอย่าง
คือไม่ออกคำนี้
ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปดู